สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านโตเกียวค่ะทุกคน วันนี้หวานจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะทุกคน ก็จะมีชูชิ ก็อาหารญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะทุกคน ตอนนี้คุณสาก็กำลังเลือกเมนูอยู่นะคะทุกคน อยากได้อะไรก็จิ้มเอาจิ้มเอาเลยจ้า จ้า ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังรออาหารอยู่จ้า พากันหิวมากๆค่ะ จ้า วันนี้เราพากันมาทานอาหารที่ลือเดนชายนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ ซูชิเมนูแรกนะคะที่เขามาเสิร์ฟ แล้วก็อย่างอื่นก็ตามมาติดๆจ้า น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันจ้า วันนี้อากาศก็หนาวแล้วค่ะทุกคน ก็เข้า winter แล้วเนาะ ก็ 1 องศาค่ะวันนี้ เมื่อคืนหิมะก็ตกจ้า นี่ก็เป็นเมนูที่สั่งทั้งหมดนะคะทุกคน มาครบแล้วจ้า น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูฝรั่งใช้ตะเกียบค่ะทุกคน กว่าจะใช้เป็นก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> เป็ดทอดจ้าทุกคน อร่อยมากๆเลยจ้า จุ้งจุ้งจ้า ใช้ได้ค่ะ อร่อยจ้า นี่ใช้ตะเกียบเก่งแล้วครับทุกคน เพราะว่าฝรั่งหลายๆคนจะไม่ค่อยถนัดใช้ตะเกียบกันนะคะ ตบท้ายด้วยกาแฟแล้วก็ต่อด้วยขนมหวานจ้าทุกคน เดี๋ยวทานเสร็จแล้วหวานจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมตลาดคริสต์มาสข้างล่างกันค่ะ ไปกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้าร้านขายที่เขามาตั้งขายนะคะทุกคน ก็จะมีขนม มีเป็นเครื่องดื่มก็มีค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะประดับประดาไฟ ก็ต้องรอดูตอนมืดๆสักหน่อยนะคะ ค่อยจะสวยค่ะ แต่ว่าเรามาช่วงบ่ายๆค่ะทุกคน ค่ะ นี่ก็จะเป็น Bratwurst นะคะทุกคน ก็จะเป็นเหมือนไส้กรอก ไส้กรอกทอดนะคะทุกคน นี่แหละค่ะอาหารขึ้นชื่อของคนเยอรมันเลยจ้า ไส้กรอก <laughs> เข้าไปดูข้างในกันจ้าทุกคนว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะทุกคนหวานจะพาเพื่อนๆไปดูร้านหัวใจขนมปังนะคะทุกคน นี่ก็จะมีแค่เทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน ก็จะมีเป็นหัวใจช็อกโกแลตค่ะ เป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็เขาก็จะเขียนความหมายเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้นะคะ คุณสามีก็เลือกให้หวาน จะเลือกให้หวานชิ้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อเขาก็จะเช็คนะคะว่าเราฉีดวัคซีนมาหรือยัง นี่ค่ะ คุณสาซื้อให้หวานจ้ะทุกคน Ich will nur dich ว่าซ่านจ้า <laughs> เป็นโมเมนต์เล็กๆ แต่น่ารักเนาะทุกคน <laughs> คุณสากำลังเลือกหมวกจ้ะว่าจะให้ของขวัญหลานสาวเขาวันคริสต์มาสนี้ค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ มีตุ๊กตาหลากหลายแบบเลยจ้า ดูๆแล้วก็น่าจะเหมือนงานกาชาดบ้านเรานะคะทุกคนก็จะมีของมาขายเยอะแยะ แต่ตลาดคริสต์มาสของฝรั่งก็จะไม่ค่อยใหญ่เหมือนบ้านเราหรอกค่ะทุกคน ที่นี่มีสเก็ตน้ำแข็งด้วยจ้าทุกคน